ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะมีภาพวาดเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่มีพระชนมายุครบ หก รอบค่ะ ในโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระชนมายุครบ หก รอบค่ะ ทุกหน่วยงานต่างมีกิจกรรมนะคะเฉลิมพระเกียรติในวาระโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ล่าสุดเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะก็ได้ใช้โอกาสอันเป็นมหามงคลดังกล่าว ให้ประสบนิกรชาวอำเภอหาดใหญ่ได้ย้อนรำลึกไปถึงช่วงที่หาดใหญ่ประสบกับภาวะวิกฤตที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนเป็นที่มาของโครงการบรรเทาอุทกภัยนครหาดใหญ่ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งก็ส่งผลให้อำเภอหาดใหญ่รอดพ้นภัยพิบัติน้ำท่วมมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ และด้วยสำนึกและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ที่พ้นแห่งพระมหากรุณาธิคุณอานิสงส์นั้นได้ส่งผลต่อประสงค์นิกรอำเภอหาดใหญ่และอำเภอใกล้เคียง ที่อยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารพระมหากรุณาธิคุณเช่นนี้ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่หยุดนิ่งค่ะ สืบเนื่องมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันที่อยู่ใต้ร่มพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหารามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูล ได้ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการพระราชทานอารักขาแก่ประชาชนชาวไทยความว่าเราจะสืบสานรักษาต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์สืบไป ด้วยเหตุนี้เทศบาลนครหาดใหญ่จึงได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงมีพระชนมายุครบ หก รอบค่ะโดยทางด้านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พลโทสาครทองมุนีได้ใช้วิธีการประมวลความทรงจำย้อนอดีตกลับไปในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุทกภัยเมืองหาดใหญ่และเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ออกมาเป็นภาพจารึกลงบนผนังอาคารบริเวณศาลาลุงทองเพื่อให้คนในอำเภอหาดใหญ่และใกล้เคียงได้ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสสำคัญยิ่งนี้ค่ะ โดยการเขียนภาพวาดเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ได้ใช้ศิลปินระดับประเทศที่ชำนาญด้านการเขียนภาพเกี่ยวกับสถาบันและใช้วิธีการเขียนภาพด้วยการสเปรย์สีลงบนผนังก็คือนายชัยบูรณ์บรรลือค่ะรวมถึงงบประมาณที่ใช้นะคะได้เงินบริจาคจากความศรัทธาของตัวแทนกลุ่มประกอบด้วยนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ในฐานะตัวแทนของประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นายพิชัยวัฒนพยงกุลนายกสมาคมไทยจีนจังหวัดสงขลาในฐานะตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวจีนในพื้นที่จังหวัดสงขลาและนายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอหาดใหญ่ในฐานะตัวแทนข้าราชการฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ซึ่งสำหรับภาพวาดดังกล่าวนะคะอยู่ที่บริเวณผนังอาคารศาลาลุงทองในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะซึ่งประชาชนนะคะสามารถไปชมภาพกันได้โดยภาพวาดดังกล่าวนะคะตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการวาดและคาดว่าจะแล้วเสร็จในเร็ววันนี้ค่ะ